อีหนูน้อยฝ้ายผูกแขนยังบ่ได้แกะออกจากแขนอยู่ครับ ได้มากินงานใหม่แล้วครับ งานเจ้าของเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวบ่ได้กิน มางานผู้อื่นนี่เฮาต้องมาห่อเอาเลยครับ นี่ครับเป็นได สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมลงรูปที่อีหนูน้อยใส่ชุดนี้ลงไป มีคนบอกว่าอีหนูน้อยหลังแต่งงานแล้วคือรู้สึกว่าเป็นสาวขึ้นแท้ว่าซั่นครับ <laughs> อาจสิเป็นนำทรงผมกับสีผมก็ได้เด้ครับพี่น้อง มันยังขัดใจผมอยู่จั่งใดก็บ่รู้ครับ มื้อนี้พากันมางานแต่งหลานอีหนูน้อยครับ ซึ่งเป็นญาติกันเลยครับ ผมกับอีหนูน้อยแต่งวันที่ 3 แม่นบ่ครับ หลังจากนั้นตื่นขึ้นมาวันที่ 4 นี่ก็คือเก็บของครับพี่น้อง ดึงสติกลับขึ้นมายังบ่ทันได้ครบอยู่ครับ ของก็เก็บทันได้แล้วครับ วันที่ 5 ดันเป็นงานแต่งของหลานอีหนูน้อยอีกครับ นี่ครับเจ้าบ่าวครับ เจ้าบ่าวโคตรเท่ครับ ใส่เฝือกพร้อมนี่ครับ <laughs> ถ้าย้อนเวลากลับขึ้นไปตอนงานแต่งผมกับน้องคนนี้แหละครับพี่น้อง ที่เอาบักไม้ขัดส้วม เอาสไลด์ เอาหยังนี่ครับ มาห้อยคอให้ผมครับ แล้วก็บอกผมว่าเป็นอาวุธประจำกายว่ากันครับพี่น้อง ตอนเบิ่งฤกษ์เบิ่งมื้อบ่ได้เว้ากันครับ พอได้มื้อแล้ว บาดนี้ล็อกมื้อเรียบร้อยแล้ว พากันมารู้ทีหลังครับว่าเป็นมื้อใกล้กันเลย ญาติผู้ใดที่เฮ็ดงานอยู่นี่ก็คือได้ลางานต่อกันเลยครับ จริงๆ แล้วสถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่เป็นลีดในใจของอีหนูน้อยพร้อมเด้ครับ อีหนูน้อยย้านฝนตก แล้วบัดนี้ก็เลยหาสถานที่ใกล้บ้านครับ พอดีว่าหม่องนี้เขารับจัดงานพร้อมครับ อีหนูน้อยก็เลยเอาไปถามแม่ครับ แม่กับพ่อบ่เอานำครับ ก็เลยได้พับโปรเจกต์ไปเลยครับ แต่ว่ามื้องานของพวกผมนี่โชคดีบักคักเลยครับ ฝนตกนิดนึง แล้วจากนั้นก็ครึ้มเบิดมื้อครับพี่น้อง อีหนูน้อยก็ดีใจบักคักครับ ตอนแรกแต่งหน้าอยู่นี่หน้าเบ๋เลยล่ะครับ พี่น้องเห็นผมควักมือบ่ครับ นี่ครับ การไปนั่งโต๊ะจีน เฮาต้องนั่งกับคนอื่นได้เด้ครับ บ่แม่นว่าโต๊ะนั้นสินั่งแต่เฮือนเจ้าของอย่างเดียว อย่างน้อยๆก็ต้องนั่งให้มันครบโต๊ะ บ่ซั้นก็ใกล้ครบครับ เพราะว่าทางคนที่จัดนี่เขาคำนวณมาเป็นคนแล้วครับ บ่แม่นว่ามาแต่เฮือนเจ้าของสามคน มันนั่งได้แปดคนก็สินั่งสามคน มันบ่ได้เด้ครับพี่น้อง ผมไปไสมาไสนั่งกับคนอื่นผมก็บ่มีปัญหาครับ แต่แม่พญาเฮามื้อนี้เบิ่งไปเบิ่งมาก็น่ารักอยู่เด้ครับพี่น้อง เอ้ย ย่องเมียอีกแล้วแม่นเนาะ ด่าผมอีกเลยครับ คันผู้ใดสิด่าผมว่าผมย่องเมียหลายโพด ย่องเมียเจ้าของตั๊วครับ แนวมันดี บางคนว่าแต่เมียเจ้าของผู้ฮ้าย แล้วก็ไปย่องเมียผู้อื่นอยู่นั่นว่าเมียเขางาม เอ้ย เมียเจ้าของเครียดตายว่าเด้ครับแบบนั้น แต่ว่าสีผมนี่ เอ้ย มันคือขัดใจผมคักแต่ว่าพี่น้อง มาผูกแขนน้องก็ว่าสิเตรียมแนวมาให้น้องคือกันครับ แต่ว่าเวลามันกระชั้นชิดแฮงครับพี่น้อง ผมก็เลยเตรียมอิหยังบ่ทันครับ ตั้งแต่ขนาดมานี่ก็มาเกือบแม่นบ่ทันเด้ครับนี่ พวกผมก็ยินดีนำน้องครับ ได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว แล้วก็ได้บอกว่าฮักแพงกันเด้อ มีหลานไวๆเด้อ ผมอยากเห็นหลานแล้ว ผมว่าจั่งซี้ล่ะ ผมกับอีหนูน้อยมื้อนั้นนึกว่าแม่นเจ้าภาพครับ ย่างไปไสนี่มีแต่คนเอิ้นแหมครับ บางคนเพิ่นก็ถามว่าจำพี่ได้บ่ว่าซั่น บังเอิญบักคักครับ มาพ้อกันอยู่นี่ เป็นพี่ๆ FC ที่ผมเคยไปส่งแคบหมูให้ครับ พี่ๆลาวมาขอถ่ายรูปแล้วก็น่ารักบักคักเลยครับ ช่วงนี้แม่สวมบทเป็นอาเจครับ โอ้โห แจกเงินพร้อมหมดแล้วครับ โอ้ บ่ธรรมดาเด้ครับ เป็นไดแม่เฒ่าผมอะ <laughs> ก่อนกลับผมย่างไปหยังฮู้บ่ครับ นี่ครับพี่น้อง ผมย่างไปเอาถุงครับพี่น้อง งานเฮา เฮาบ่ได้ห่อ เฮามางานคนอื่น เฮาต้องห่อเต็มที่ครับพี่น้อง ด่ามาเลยครับ ด่ามันเลยครับ บักเสื้อขาวๆนี่ไปห่อได้จั่งใด บ่เกรงใจเจ้าภาพเลย หยอกๆๆ ซื่อๆ เด้อครับ อย่าดราม่าเด้อครับ มันเป็นกับข้าวบนโต๊ะครับ ที่เฮากินบ่เบิดครับ แม่นเฮาบ่ห่อเพิ่นก็เอาไปเทถิ่มครับ มันเป็นเศษอาหาร บ่มีไผกินต่อแล้วครับ อันนี้มันเป็นแบบโต๊ะจีนครับ ผมบ่ได้ไปย่างห่ออยู่ในครัวในหยังแบบนั้นเด้ครับ อันนี้มันอยู่บนโต๊ะเฮา อย่าด่าผมเด้อครับ ผมเป็นคนเสียดายแนวกินอีหลีครับ คิดพ้อยามเจ้าของบ่มีกินครับพี่น้อง ผมสิเป็นคนรู้คุณค่าของอาหารแฮงครับ หน้านี่ยิ้มเปื่อยเลยครับ โอ้ย ผมนี่เต็มไม้เต็มมือเลย มื้อนั้นผมต้องบอกเลยครับว่าผมดีดแฮงครับ ผมอยากเต้นแฮง พอดีว่างานเจ้าของนี่เด้าบ่อิ่มครับ ก็เลยกะว่าสิมาแอ้มแปะงานอื่นครับ แต่แอบเสียดายนิดนึงครับที่เพิ่นบ่มีรถแห่ครับ บ่ซั้นพี่น้องได้เห็นผมเป่าแคนเด้าแงบๆๆ แท้ๆ ครับ เฮ้ย